ก๋วยเตี๋ยวเรือนายใช้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในตำนาน ร้านดังย่านดอนเมือง พิกัดร้านจะอยู่วิภาวดีขาออกมุ่งหน้ารังสิตอยู่ก่อนขึ้นสะพานกับรถเข้าฐานทัพอากาศ
한 입에 쏙 들어갈 때에 마법의 주문을 외운다. 나를 사랑하게 될 거야.
มากี่ทีบีก็สั่งแต่เส้นเล็กเนื้อสดค่ะ เพราะว่าเด็ดจริงๆ รับประกันเลยค่ะว่าใครมาทานแล้วไม่สองก็สามเลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อะค่ะ ก็เลยสองชามแค่นั้นเอง ไม่หิวจริงๆเลยนะ แต่ถ้าว่าใครนะคะไม่ชอบทานเนื้อ เขาก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูแยกหม้อให้ด้วยค่ะ และเมนูอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหมูสะเต๊ะ ทอดมันปลากายข้าวเกรียบปากหม้อ กาแฟสด และของหวานตบท้ายอย่าง ขนมถ้วย กล้วยอบน้ำผึ้งชุบแป้งทอดอันนี้เด็ดมากๆเลยละจ้า ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วขอตัวไปเที่ยวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย